บุรีรัมย์ 2-0 ครับ เกิดอะไรขึ้นบ้างครับโค้ชอุ้มถ้าเทียบจากเกมนัดที่แล้วที่เป็นเกมนี้ที่ทั้งคู่นี้เจอกัน
ความระมัดระวัง
ครับ
ฟุตบอล FA Cup ในช่วงต้นๆอะไรเงี้ยแหละครับไปผีผามากไม่ได้ดูจังหวะจากคนกันอยู่แล้วก็มันเป็นโอกาสของทีมเมืองทองก่อน
ครับ
ซึ่งตรงนี้ต้องยอมรับว่าอดิศักดิ์ไกรสอนเข้าฮอตดีมากเข้าฮอตนี่คือวิญญาณการเข้าฮอตของศูนย์หน้าทีมชาติไทยเลยครับตอนนี้ครับ
ครับ จุดเปลี่ยนในเกมนี้คือคริสซองโดเข้ามาในและกรกฎตามโดเข้ามาทำให้ทางขวามีพื้นที่และอานนท์ไม่ได้ลงมาปิดในเกมรับนะครับรู้ตัวอีกทีเนี่ยธีรศิลป์อยู่ฝังอยู่ทางขวาแล้ว
ใช่ แล้วคนผ่านฟุตบอลในข้างสนามคือธีรศิลป์ซะด้วยเตะบอลแม่นมากครับ
ครับและจุดเปลี่ยนอีกเรื่องหนึ่งคือบุรีรัมย์โดนแดงโดยตรงจากบรูโน่นะครับ
เนี่ยแหละครับจุดนี้จุดหนึ่งโชคร้ายนิดหนึ่งครับลูกนี้บุรีรัมย์
ครับ จังหวะขึ้นแล้วเนี่ยเจ้าตัวมีจังหวะ2นะครับมีเท้าไปกระทุ้งใส่หน้าอกของธนบุญเกษรัตน์ตรงนี้ผู้ตัดสินเป่าฟาวล์แล้วแต่พอจังหวะ landing ลงมาแล้วเนี่ยเท้าขวา อ๋อซ้ายครับซ้ายนี่ครับไปกระทุ้งตรงนี้ผู้ตัดสินเห็นนะครับแดงโดยตรงครับ เหลือ10คนสกอร์ตามหลัง 0-1
ธรรมดาแล้วเนี่ยก็ต้องวิ่งเยอะกว่าทีมเมืองทองอยู่แล้วพอเหลือ10คนเนี่ยถ้าสถานการณ์จะดีขึ้นต้องวิ่งเยอะกว่านี้ครับและต้องทำประตูคืนมาให้เร็วที่สุดลูกนี้เกือบได้เลยนะครับเนี่ย
ครับ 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 แต่ก็ถือว่าเป็น super save ของกวินครับ
นะ ครับโอ้โห
แล้วก็อีกหนึ่งบล็อกของทริสตองโด
คือทุกอย่างเนี่ยของทีมบุรีรัมย์นี่มาดีหมดแล้วครับพักอกวอลเล่แต่ว่าติดเท้าของกวินครับดีกว่าครับ
ครับ พอไม่เสียประตูตีเสมอเนี่ยเกมก็ยังอยู่ในการครอบครองของ SCG เมืองทองแล้วไล่กดดันในพื้นที่ของบุรีรัมย์ซะจนพลาดเองแล้วเป็นประตูที่2นะครับ
ประตูนี้นี่โอ้โหต้องยอมรับธีรศิลป์แดงดานะครับยิงก้าวเดียวเลยนะครับเนี่ยปั่นไซด์โป้งโค้งๆครับนี่ครับสามเหลี่ยมเลยเนี่ยแหละครับบังประตูเห็นชัดนะครับมีช่องนั้นนิดเดียวเองครับเนี่ยปั่นโค้งๆเลยครับ
ครับ
แม่สวยงามมากครับ ก้าวเดียวเลยครับเนี่ยปั่นเลย
ครับโอ้โหแดงนะฮะบรูโน่
แต่เริ่มมานี่ก็บุรีรัมย์ก็พยายามทวงประตูคืนนะครับ
ครับ ก็ดูเป็นช่วงออกสตาร์ทครึ่งหลังที่บุรีรัมย์ก็พยายามจะเร่งแล้วก็มีโอกาสอยู่หลายหนพอตัว
สองจังหวะเนี่ยน่าได้ประตูมากนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ประตู
ครับ ครับ แต่ส่วนหนึ่งคือหลังบ้านก็ต้องหันไปยกเครดิตให้กับกวินธรรมสัจจานันท์ด้วย
แต่ลูกนี้สิครับ โอ้โห สมแล้วที่เป็นเคลตันซินวายิงลูกนี้นี่สมบูรณ์แบบจริงๆครับเสาสองเลียดๆเนี่ยโอ้โหคมกริบเลยครับนี่ครับ
ครับ ครับ จังหวะสวนขึ้นมาแล้ว1-1นี่หยุดลำบากจริงนะครับ
และบอล control ของซินวาดีมากจังหวะแรกพอทำจังหวะแรกได้ดีนี่ได้หมดทุกอย่างครับก็เลี้ยงหลบคู่ต่อสู้แล้วยิงเลยครับ
ครับ 3-0เกมสวนเนี่ยเกือบจะมีลูก4ด้วยนะครับของ SC เมืองทองครับ และส่วนหนึ่งเนี่ยถ้าจะพูดถึงหลังบ้านของทั้งคู่เมืองทองกวินหลังบ้านของบุรีรัมย์เกมนี้ที่ไม่เสียประตูมากกว่านี้ก็คือจังหวะซ้อนของนฤบดินทร์ด้วยนะ
ใช่ครับและดูนะครับจังหวะสวนนี่ประตูถึงประตูเลยนะครับอีกหน้าประตูหนึ่ง
ครับ และเนี่ยครับโอ้โหจากนฤบดินทร์
ใช่ครับ
มาหากวินนะครับโอ้โหเกมนี้
โอ้โหเนี่ยแหละครับคุณภาพของนักเตะวันนี้แหละครับผมบอกแต่ตัวละคุณภาพของสองทีมนี่โอ้โห
และนี่อีกครั้งหนึ่งของฝั่ง SCG เมืองทองนะครับ หลุดเหลือเชื่อเหมือนกันครับจังหวะแปรของ
ลูกนี้นี่ซินวา
คลีตัน
เรียกว่าคือยิงด้วยทางซ้ายในเลยครับนี้แต่เตะใต้บอลนั่นแหละครับเตะใต้บอลเลยบอลเลยเชิดข้ามคานเลยครับ
ครับ ก็ไม่ได้ประตู 4-0 นะครับสำหรับ SC เมืองทองครับ และนี่ก็เป็นประตูตีไข่แตกนะครับของบุรีรัมย์ครับอเดสซูเดสยิงแล้วบอลไปฉลับเท้าของธีรศิลป์นะครับ 1-3 ครับบุรีรัมย์ไล่มา
ตูเนสนี่เป็นผู้เล่นกองหลังนะครับแต่เขาเลือกวิธีการที่ถูกต้องคือเขาเลี้ยงหน้าประตูคู่ต่อสู้แล้วก็ยิงนี้ทัชโดนขาของธีรศิลป์แดงดาเข้าประตูครับ
ครับ ครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งเซฟของกวินครับโอ้โหวันนี้
เห็นจะๆวันนี้กวินเซฟจะๆเนี่ยประมาณ4 ครั้งแล้วนะครับเนี่ย
ครับ คือถ้าไม่ยากไม่มุมจริงเนี่ยเป็นเกมที่บุรีรัมย์กินกวินลำบากจริงๆครับ
แต่เมืองทองอาศัยโต้อาศัยสวนครับนี่โอ้โหนี่ซิลวายิงวาบออกไปเลยครับ
ครับ แล้วอีกครั้งหนึ่งแต่ตรงตัวครับโอ้โหคานูใส่คนเดียวครับจังหวะเทคขึ้นมาโขกตรงตัวกวิน
เนี่ย คือวันนี้ใช่ว่าทีมของบุรีรัมย์ไม่มีโอกาสทำประตูของเมืองทองนะครับต้องมีโอกาสนะครับแต่มีคนชื่อกวินเนี่ยแหละครับแม่
ครับ วันนี้ top form มากครับกวินธรรมสัจจานันท์นะฮะ นี่คือ เกมคู่ซูเปอร์บิ๊กแมตช์นะครับซึ่ง SCG เมืองทองครับเอาชนะบุรีรัมย์